หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โรคเรื้อรังที่เพิ่มมากขึ้นในทุกช่วงอายุ โดยเฉพาะหนุ่มสาววัยทำงาน ช่วงอายุตั้งแต่ 25-50 ปี สาเหตุอาจมาจากการทำงานที่เคร่งเครียด ส่งผลให้ร่างกายเกิดการอ่อนล้าและเสื่อมสภาพลงไป ทิ้งไว้นานเส้นประสาทจะไม่ทำงานได้ อาจถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
คือตื่นเช้ามาแล้วมันรู้สึก เอี้ยวตัวไม่ได้ คือมันพลิกหลังมันแข็งอะค่ะ หลังมันแข็ง ไปให้หมอตรวจหมอเขาก็เอาไม้อะไรมาเคาะหัวเข่าอะแล้วเขาก็เขียนแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็น กระดูกทับเส้นประสาทนะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็ ต้องเอ็กซเรย์แต่ต้องเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ เอ็กซเรย์แล้วต้องผ่าตัดไหมหมอว่าก็ต้องผ่าตัดคือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทต้องผ่าตัดอย่างเดียว พอโทรหาแม่แล้วก็กินยาที่หมอสั่งแหละพอกินแล้วมันก็ปวดมากขึ้นแล้วก็บอกแม่มันปวดมากขึ้นอ่ะแล้วมันไม่ไหวอ่ะจะไปเอ็กซเรย์นะแม่ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไป เอาตังค์ 8,000 น่ะมาให้แม่เดี๋ยวแม่ไปเอายาดีมาให้ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ คือทีแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่แม่บอกว่าเนี่ยแม่เป็นแม่นะแม่ฉันเป็นแม่เธอนะเธอไม่เชื่อฉันแล้วเธอจะเชื่อใครก็กินมาเรื่อยๆอ่ะกินมาเรื่อยๆจน ก็ไม่รู้แหละก็คือประมาณน่าจะ2แม่น่าจะ2ชุด แล้ว มันหายไปเอง คือหายโดยที่เราไม่รู้ตัวตรงที่ว่าเวลาไปห้างก็ไม่ต้องพึ่งรถเข็น ถ้าถามว่าดีขึ้นไหมมันดีขึ้นจริงๆอะค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ